TikTok ตอนนี้ในแอป TikTok เราสามารถดูคลิปแบบเลื่อนได้ หรือการกรอคลิปได้แล้ว แต่ก็สามารถทำได้ในมือถือบางเครื่องเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store ตามระบบปฏิบัติการที่เพื่อนๆใช้ ในขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการอัปเดตแอป TikTok ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ให้เพื่อนๆทำการปิดโทรศัพท์แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ จากนั้นเราก็ทำการเปิดแอป TikTok เพื่อดูคลิปแบบปกติ ถ้าเราต้องการเลื่อนหรือกรอคลิป ให้เรากดหยุดคลิป แล้วสังเกตด้านล่างของคลิปจะมีปุ่มให้เราเลื่อนหรือกรอคลิปได้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำได้แล้วอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ